นี่ก็เป็น บนสูงสุด เขา เวภาระ ก็มี ยังเขามีวัด ฮินดู วัด เขาก็ พยายามพัฒนา วันนี้เขาก็ทำดี ที่ แต่ก่อนไม่มีหรอกทางแบบนี้ ดู หินอ่อนนี่นะธรรมดาเลย สวยงาม เอาพัฒนา มี ดอกไม้ดอก อะไร ถือว่าทำได้ สวยงาม ที่ บนภูเขา เวภาระ ก็มีหลายวัดนะ ทำไม่เยอะนะ เห็นไหม เก่งเขานะ สร้าง นี่ก็เดินแล้วมันประมาณ กิโลหนึ่งนะครับ <laughs> จะถึงถ้ำสัตบรรณคูหา บนภูเขาเวภาระ เดินขึ้นมาก็ได้เหงื่อเหมือนกัน ขนาดหนาวหนาว หนาวได้เหงื่อเลย ธรรมดา ธรรมชาติ สร้าง วัดตามเขา มันเป็น สถานที่บำเพ็ญของ นักบวชนักพจน์ ในครั้งก่อน ในปัจจุบันนี้ก็ เป็น ที่ปฏิบัติธรรมของ ฮินดูแล้วก็ของเชนก็ ยิ่งใหญ่นะตรง ข้างวัดไทยศรีราชคือนะ วัดเชนนะเขาไป ยิ่งใหญ่ครับ ไม่ธรรมดา
वापस करते हैं।